Field ต่อไปนะคะก็อาจจะเป็น ชื่อก็จะเป็นเช่น std name อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตรงนี้นักเรียนสามารถตั้งเองได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็เลือกเป็น short text หรือข้อความสั้นนะคะ แล้วก็เป็นชื่อนามสกุล ต่อไปก็อาจจะเป็น เพศนะคะ เป็นเพศก็อาจจะเป็นอะไรคะ S X sex นะคะ แล้วก็เป็นเพศ วันเดือนปีเกิดนะคะ อาจจะเป็นอะไรนะคะ birthday อย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนวันเดือนปีเกิดเป็นลักษณะของวันที่นักเรียนก็ต้องเปลี่ยนเป็น date time นะคะ แล้วก็ใส่คำอธิบายลงไปนะคะ อาจจะเป็นที่อยู่นะคะ ที่อยู่ก็ short text เบอร์โทร อาจจะเป็น tel แบบนี้นะคะเบอร์โทรก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นnumber ตัวเลขนะคะ ก็เป็น short text เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ เมื่อเราสร้างข้อมูลตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ต้องมาเปลี่ยนแปลงในช่องของ ทั่วไปของตัวนี้ด้วยนะคะ อย่างเช่น ความยาวของรหัส เราก็อาจจะให้เป็นแค่ 5 ตัวอักษรแบบนี้นะคะ แล้วก็นำข้อความ คำอธิบายนะคะ มาใส่ไว้ในป้ายคำอธิบายหรือแคปชั่นด้วยนะคะ ทุกอันเลยนะคะ ชื่ออาจจะยาวหน่อยก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แต่ว่าต้องคัดลอก ข้อความภาษาไทยมาไว้ที่แคปชั่นนะคะ เพื่อให้หัวข้อในตารางเราเป็นภาษาไทยนะคะ ทำทุกอันนะคะ ส่วนวันเดือนปีเกิดนะคะ จะ แตกต่างจากข้อความสั้นก็คือจะมีรูปแบบของเขานะคะ นักเรียนสามารถคลิกที่รูปแบบหรือ format แล้วเลือกรูปแบบที่ต้องการได้ อาจจะเป็นตัวย่อตัวเต็มนะคะ ที่อยู่อาจจะยาวหน่อยก็ไม่ต้องเปลี่ยน ขนาดนะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยเพราะว่าเบอร์โทรศัพท์ ก็จะมีแค่ตัว 10 ตัวอักษรก็เปลี่ยนจาก 25 เป็น 10 แบบนี้ แล้วก็กดเซฟนะคะ ให้เรียบร้อย จากนั้นนักเรียนกลับไปที่มุมมองออก กรอกข้อมูลหรือ Data Sheet เราก็จะได้เป็น หัวข้อต่างๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้สามารถตกแต่งแล้วก็ปรับ เปลี่ยนขนาดของข้อความแล้วก็ขยายช่องได้ตามต้องการแบบนี้นะคะ ก็กรอกข้อมูลได้เลย